พี่เป็นแม่ทัพมันมันเหมือนมันทิ้งแทงใจอยู่เรื่อยๆแต่เราไม่ได้ทำหนิ้อดีตเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตอยากไปพูดเอาดีใส่ตัวที่กุ้งไม่เคยพูดแล้ววันนี้มาพูดจะไม่ขอาพาดยเพียงใครทั้งสิ้นแต่จะตอบคำถามที่ เพื่อความรักความสามัคคีในคนณทั้งคนในชาติเป็นหลักพี่ไม่ใช่เป็นคนเก่งอะไรแต่งานในหน้าที่เมื่อถึงเวลาเราต้องทำเวลาสี่คืนห้าวันเราทำได้เท่านี้และสิ่งที่ทำเนี่ยเราพร้อมแน่อนอนครับต้องยอมรับเกณฑ์เสี่ยง ต้องมีน้องๆสูญเสียแน่นอนอี่กุ้งยะไม่ไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบอย่างอื่นลูเนบนเขาบังคับชอบแต่งชุดนี้ครับเพราะชุดนี้คือชุดที่น้องๆเสียชีวิตอมีน้องๆคนหนึ่งขาขาดแขน ตาสองข้างเห็นไหมครับคือคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะสะดุดีเขาคือถ้าใครใครไม่มานั่งในในในตำแหน่ง ตำแหน่งพี่เนี่ยไม่รู้หกร้อยหกสิบหกคนบาดเจ็บพวกเราเคยทราบตัวเลขนี้ไหมครับไม่รู้เสียชีวิตสิบแปดท่านแม่ทัพต้องเยี่ยมทุกคน ผมไม่เหนื่อยเลยที่จะไปเยี่ยมพวกเขาเพราะสิ่งที่เขาเหนื่อยมากกว่าเราอีก